าวเหรอคะ
โอ้ยไม่หรอกค่ะต้องยกให้บ่าวสาวค่ะแบบนี้เขาหวานมากนะงานน่ารักมากๆแล้วก็อบอุ่นมากๆคือเหมือนมีแต่คนในครอบครัวของพี่หมากพี่คิมอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นเกียรติมากที่ได้ไปร่วมงานด้วยก็ดีใจค่ะเห็นพี่ๆเขาแบบมีความสุขมากก็แบบปลื้มปริ่มตามไปเหมือนกัน
อืม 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 ร้องไห้เลยไหมคะเห็น moment
แอบน้ำตาซึมตามเหมือนกันค่ะคือแบบตอนที่เขาพูดเรื่องเหมือนแลกเปลี่ยนวาวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบน่ารักมากๆเลยแล้วก็ยินดีกับพี่ๆทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะ
พอเห็นเขาแต่งแล้วเรามี moment ว่าเฮ้ยอยากจะแต่งหรืองานฉันจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อุ้ย ไม่ค่ะก็โอ้ยไม่ได้คิดเลยค่ะช่วงนี้ก็ทำงานก่อนค่ะช่วงนี้ละคร7 วันเลยก็ยุ่งยุ่งตลอดใช่
มันไม่เห็นภาพมันไม่เห็นภาพเลยเหรอพายว่าแบบว่า
ยังไม่เห็นภาพ
ใส่ชุดเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยยังไม่เห็นหรอกค่ะ
พอ พอความเป็นผู้หญิงเองความเป็นเจ้าสาวเองมันดูไกลหรือมันดูแบบฝันยังไงบ้างไหมคะ
ก็จริงๆก็น่าจะเป็นความฝันของเด็กผู้หญิงทุกคนนะคะว่าเอออยากใส่ชุดเจ้าสาวอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดค่ะ
มีแบบว่าพอมองบ่าวสาวแล้วหันมามอง
อ่า
พี่เจมส์ไหม
คนข้างๆ
เจมไหมว่าแบบเออ
หันมามองคนข้างๆก็คือ
เจม
อ่า
หูเหอแดงทั้งคนแบบไปทั้งข้างเลยค่ะเพราะว่าแบบโดนแดดเยอะ
อ่า
เราก็เลยโซฟไปอย่างที่ผู้จัดการ
อ๋อ
อ่
โพสต์
เออ
า
เล่า moment รูปนั้นหน่อยเออ
นั้นหน่อยค่ะ
นั่งบังแดดให้น่ารักมาก
อ๋อก็ คือบังเอิญว่าแดดมันแรงมากค่ะแล้วตอนนั้นเหมือนกำลังรอบ่าวสาวออกมาอยู่แล้วก็เราก็เลยเหมือนแบบว่าแดดร้อนจังเลยแล้วเขาก็ใจดีตามสไตล์เขาแหละเขาก็คอยเหมือนมาแบบนั่นไม่เป็นไรเดี๋ยวบังให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่น่ารัก
อ่า
คือล่มไม่ต้องพี่เจมส์ทำเอง
ก็ต้องขอบคุณเขาค่ะเพราะว่าหลังจากตอนนั้นก็คือแบบแก้มนี่แดงไปหมดเลยหูก็แดง
หมายถึงเขิน
ไม่ค่ะโดนแดด
ร้อน เออ
ปกติเขาดูแล take care ดีแบบนี้ไหมคะ
ปกติดูแล take care แบบนี้อยู่แล้วค่ะแบบอย่างที่ทุกคนรู้คือเขาก็แบบเป็นคนน่ารักเป็นคนอบอุ่นแบบนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็แบบพอมาในสถานะอีกแบบนึงเขาก็เหมือนดูแลเราอย่างพิเศษมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความน่ารักของเขา
เหมือนหลายคนแบบเห็นความคลั่งรักของเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงโชคดีไหมคะที่เหมือนแบบพี่เจมส์ดูแลดีขนาด
อ๋ออุ้ยโชคดีค่ะคือพี่เขาเป็นคนน่ารักมากๆอะค่ะก็ใครที่อยู่ด้วยก็มีความสุขแล้วก็เป็นคนโชคดี
ๆวันนั้นตอนที่ผู้จัดการลงรูปไปมี feedback มาถึงเรายังไงบ้างคนแซวยังไงบ้าง
มี คือพอมีเพื่อนๆทักมาแซวแล้วก็เหมือนพอกลับมาทำงานนะคะกลับมาที่กองถ่ายก็คือทุกคนก็แซวเรื่องรูปนี้หมดเลยก็ทำหน้าไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ค่ะ
อ่าเพราะหลังจากนี้ต้องถูกแซวบ่อยๆนะคะแบบเรื่องแบบความรักอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นแบบนั้น
อ่า
ชินยังชินยัง
ไม่ค่อยอะค่ะคือแบบไม่รู้จะตอบยังไงไม่รู้จะทำหน้า
ใช่
อ๋อ
เรียกแฟนได้เต็มปาก
แฟนคนแรกของเจมส์
เดี๋ยวรอถามพี่เจมส์แล้วกันค่ะ
คือคนอาจจะมองว่าเป็นแบบ
เธอต้องภูมิใจนะ
อาจจะมองเจมในรูปแบบคุณชายอะไรอย่างนี้แบบว่าดูเนี้ยบเนี้ยบอย่างเวลาที่เขาวางตัวกับเรา
เออ ใช่ ค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้างอ่ะ
จริงๆเขามีมุมตลกมีมุมโกโก้มีมุมที่ไม่ได้แต่คือเขาอะเป็นคนที่
มุ้งเมงไหม
เขาเรียกว่าอะไรอะคือเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะแต่อาจจะมีอีกมุมหนึ่งที่แบบเฮ้ยเขามีความโกะหลุดออกมาเหมือนกันนะซึ่งหนูรู้สึกว่าเป็นมุมมองที่แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ
คือเพิ่งได้เห็นตอนที่เป็นแฟนกันหรือว่า
ใช่ใช่คือจริงๆก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าพอสนิทกันเขาก็เหมือนอาจจะสบายใจที่ได้อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยว่าเหมือนแบบว่าเออมีความน่ารักมีความแบบตลก
อื
อะไรอย่างเงี้ยบ้าง
มีเสียงออดอ้อนใส่เราไหมคะเสียง18อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มีเขาเป็นคนที่ขี้อ้อนเหมือนกัน
อย่างเช่นต้องมีอย่างเช่นค่ะ
ไปถามพี่เจมส์ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เจมส์ลงมาแล้ว
เขินไม่ไหวแล้วเนี่ย
มีอะไรต้องปรับมีอะไรต้องปรับต้องจูนกันบ้างไหมคะ
เออจริงคืออย่างที่บอกไปว่าคือรู้จักกันมานานนะคะมันก็เลยเหมือนได้รู้จักกันในฐานะพี่น้องที่เห็นกันในแบบทุกๆมุมแล้วทีเนี้ยพอมันขยับความสัมพันธ์มันก็เลยเหมือนรู้สึกว่าไม่ต้องมีอะไรที่ปรับเยอะอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าหากันด้วยความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยจะจีบนะอยากให้อีกคนประทับใจนะแต่มันมาด้วยความรู้สึกของความเป็นพี่น้องที่มันสบายสบายมากๆเลยอะคือมันก็เลยเหมือนเป็นธรรมชาติมากๆ
อืม ความรักปังจนแบบมีงานคู่มาเลยพรีเซนเตอร์เข้าแล้ว
อ๋อใช่ค่ะฝากด้วยนะคะดีใจมากเลยใช
ถือ่ว่าเสริมกันมากๆเลยเหมือนกันนะครับผม
ก็ดีค่ะคือพี่เขาก็ นำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเรา
ยังมีอีกหลายงานไหม
ตอนนี้มีกี่ตัว
มีอีกหลายงานไหมคะที่ติดต่อมา
ก็ หวังว่าค่ะหวังว่าต้องรอดูในอนาคต
แสดงว่าน่าจะมีมาอีกเรื่อยๆใช่ไหมคะงานคู่
ก็ ยินดีค่ะหวังว่าจะมี
อยากให้มี
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณ
คนมีความรักก็จะสวยขึ้นแบบเนี้ย
ได้ค่ะ
คือหวานกันทุกคนทุกคู่เลยไหมอะทริปนั้นอะ
ค่ะ
หวานทุกคู่
หวานทุกคู่เลยไหมทริปนั้นอะ
ไอ้นะคะ
บรรยากาศมันเป็นใจ
หวานทุกคู่เลยไหมทริปนั้นอะ
โอ้แต่ทริปนั้นคือต้องยอมให้พี่หมากพี่คิมจริงๆค่ะหวานมากหวานสุดๆเลย
ยิ้มเลย